สวัสดีครับดีเจชมาครับวันนี้เราจะทางตรวจเช็คซ่อม แอร์บ้าน DAIKIN INVERTER นะครับ มีปัญหาไม่เย็นนะครับ เช็คโค้ดขึ้น H6 นะครับ H6 DAIKIN INVERTER นะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ FTKD18HV2S นะครับ 18W เป็น R22 นะครับ หนุ่มวันเปิด เบรกเกอร์ครับ ครับ ขึ้นมาจับกระแสนะครับ เปิดเบรกเกอร์แล้วนะครับ กระแสขึ้นเท่านี้ วัดแรงไฟนะครับ ตั้ง AC 700 โวลต์ ไฟ AC ก็อยู่ที่221 22 โวลต์อยู่นะฮะ กระแสเปิดใหม่ อยู่ที่ 0.21 นะครับ เดี๋ยววัด DC พันนะครับ2ขา2กับ3นะครับ เท่านี้นะฮะ2 3ก็สวิงนะครับ ตั้ง DC 1000 โวลต์นะครับตอนนี้โอเคไฟพันมีนะครับกระแส รอหน่วงแป๊บหนึ่งนะครับ ปิดเบรกเกอร์จะรอนานหน่อย จากเมื่อกี้ลองเปิดก็พัดลมหมุนนะครับแต่ว่ากระแสแอมป์ขึ้นประมาณ1แอมป์นะ เหมือนคอมเพรสเซอร์สตาร์ทไม่ออกหรือว่าเดินไม่ออกหรือไงดูอีกทีนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแกฟ้ารอไปกัน โอเค ไฟปกติอะไรปกติหมดนะครับ อ๋อหลอด LED ตัวนี้ไม่อยู่แล้ว นานแล้วนะรุ่นนี้นานนะ รอแป๊บนึง รอหน่วง3ทีนะ ดูสวิตช์เขาตั้งไว้นะครับ แรกนี้เป็น on นะฮะ2 3อยู่ล่างนะครับ เป็น on ตัวนี้หน้าแอร์ก็ดีหน่อยนะครับมันกว้างนะครับ เวลาซ่อมก็จะง่ายหน่อย ถ้าที่แคบจะลำบากมากนะสำหรับแอร์อินเวอร์เตอร์ โอเคครับ จะขึ้นกระแสนะครับแป๊บหนึ่ง ว่าอยู่ทำไมไม่ทำงานสักที โอเคพัดลมหมุนนะครับ นะแล้วก็ตัดนะครับแป๊บเดียว คอมเดินไม่ออกนะครับ แต่พัดลมหมุน หมุนแล้วก็ตัดไปนะครับโอเคอาการนี้แหละ H6 โอเค มาแกะฝานะครับ คอยเย็นคอยร้อนนี่นะครับ สายมอเตอร์พัดลมคอมเพรสเซอร์นี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวจะวัดแรงไฟดูนะครับตรงนี้ ตั้งเป็น AC ดูที่มันตัดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองวัด แดงเหลือง ตอนนี้ข้างในมีกระพริบอะไรไหมครับ โอเครบกวนปิดรีโมทแล้วก็สักพักก็เปิดใหม่อีกทีครับ จิ้มวัดตรงนี้เลยนะครับ ดูว่าไฟคอมเพรสเซอร์จ่ายออกไหมนี่ครับ แต่กระแสแอมป์เมื่อกี้ขึ้นนะก็คือคอม มันออกแล้วล่ะ วัดเหลืองแดงไหมวะ กระแสขึ้นพัดลมหมุน ไฟคอมเอาอยู่45 50คอมก็เหมือนมีสั่น 0.73 ตัดไปแล้ว กระแสพัดลมยังขึ้นอยู่ของคอมเพรสเซอร์ไม่ขึ้นนะฮะ รอบนี้พัดลมหมุนยาวเลย รบกวนปิดแอร์ปิดเบรกเกอร์ครับ ครับเดี๋ยวช่างวัดโอห์มคอมเพรสเซอร์ดูก่อน หรือว่าเซ็นเซอร์มีปัญหา thermistor นะครับเดี๋ยว ปิดแล้วใช่ไหมครับ โอเค โอเคครับช่างตั้งเป็นโอห์มนะครับ ที่ลองปี๊บๆนะครับวัด สีน้ำตาล น้ำตาลเหลือง .006 นะครับ .6 น้ำตาลแดง ก็.00 06เหมือนกันนะฮะ 0.6 แล้วก็น้ำตาลน้ำเงินนะฮะ เท่ากันนะเดี๋ยว ตาลจะอ่อนนิดนึง ก็เท่ากันนะครับทั้ง4เส้น โอเค เดี๋ยวเช็คดูตัว จับหัวหลักคอมนะครับ thermistor ความร้อนนะครับ นะวัด thermistor หัวหลักคอมนะครับ 13.83K นะครับ แล้วก็สีเทา นี่เดี๋ยว สีเทา สีอะไรมา ตัวนี้ เป็น สีเทากับไอ้นี่สีน้ำเงินนะครับ นี่เป็นกลางแผงนะ13.19 เหมือนกันนะครับ สีขาวนะครับแล้วก็สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน 13.52 นะครับก็ค่าเดียวกันนะครับ เทอร์มิเตอร์ก็ น่าจะค่าเดียวกันทั้ง3ตัวนะครับ ก็ไม่ขาดไม่อะไรนะครับ ก็จะมีตรงคอมเพรสเซอร์นี่แหละ อาการเหมือนตัวคอมเพรสเซอร์ลิ้นคอมล็อกนะครับ ล็อกเลยอะไรเนี่ย สตาร์ทไม่ออกเลย run ไม่ออกเลยนะครับ จะลอง วัดไฟอีกทีนะครับ เราก็ลองวัดคอมดูนะครับคอมรั่วไหมนะครับตรงกาว ตรงโลหะเนี่ยเส้นไหนก็ได้นะครับ ก็ไม่รั่วนะครับคอมเพรสเซอร์ไม่รั่ว แต่ตอนนี้เหมือนมันติด เดินไม่ได้นั่นเอง ลองอีกทีนะครับ เหมือนพยายามจะทำงาน ตัดไปแล้ว คอมตัดไปแล้วคอมกระชากอยู่ แต่ speed ไม่ขึ้นนะฮะ โอเคครับปิด รีโมทปิดเบรกเกอร์เลยครับเดี๋ยวช่างเขาแกะดูบอร์ดนี่ แสขึ้นนะฮะพัดลมหมุน การคอมบล็อกเลย แกะดูบอร์ดนะครับ โอเค ดีนะแต่ตรงนี้มันเหมือนมี น้ำเยิ้มๆหรือเปล่าอะไรไม่รู้ เดี๋ยวลองแกะดูนิดนึงนะครับดูว่าเป็นที่คาปานะครับ ว่าโมดูลก็เป็นตัวใหญ่นะตัวนี้ แกะดูเมนบอร์ดกันนะครับพอดีเห็นตัวนี้มีคราบอะไรไม่รู้ แกะดูก็ไม่มีอะไรนะ คาปาก็ดีวะ คราบฝุ่น คาปาเสื่อมเลย42นะ ทำความสะอาดดู แล้วไม่น่าเกี่ยวนะ ก็ไล่ดูสายไฟกันดูแล้วไฟมันก็ออกนะ12 15โวลต์ ครบ คอมนี่เท่าไหร่วะ อยากดูมีบอกเบอร์คอมเพรสเซอร์แล้วป่ะ คอมเพรสเซอร์เบอร์นี้นะครับ 2YC 32U XD Mark A โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเราลอง หาวิธีซ่อมดูก่อน ติดตามตอนต่อไปครับ